ค่ะลูกค้ามีใครตาไฟเหลืองตาไฟหมองบ้างหรือเปล่าออกรถมาแล้วตาไฟมันดูเก่าตาไฟมันดูไม่สดใสลูกค้าวันนี้หนูมาจัดโปรโมชั่นให้ แท้ตัวนี้ค่ะลูกค้าเป็นงาน Easy Word นะคะ ลูกค้าครีมขัดตาไฟนะคะครีมขัดโคมไฟนะคะ ลูกค้าได้สองขวดแบบนี้เลยปกติขวดละห้าสิบเก้าบาทนะคะ ลูกค้าเอ้ยปกติขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทดูตรงนี้ได้เลยนี่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าวันนี้หนูมาจัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษให้ลูกค้านะคะพี่ๆคะสองขวดนี้เอาไปเลยในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะคะพี่ๆหนึ่งร้อยบาทจะส่งให้ฟรีได้สองขวดแบบนี้คุ้มๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะทั้งเป็นขจัดคราบแล้วก็เคลือบเงาในตัวเลยนะใครที่มีปัญหาตาไฟเหลืองตาไฟหมองมีคราบแมลงที่ตาไฟเอายังไงก็เอาไม่ออกนะคะแนะนำลองซื้อตัวนี้ไปใช้ดูนะคะซื้อไปไม่เสียหายด้วยราคาถูกราคาประหยัดด้วยนะได้ถึงสองขวดในราคาร้อยเดียวนะคะลูกค้าใครอยากได้นะคะสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยนะคะลูกค้าแคปรูปทักแชทมาได้เลยนะคะลูกค้าขามีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะตอบแชทไวแน่นอนค่ะ